คือบ้านของนายกวินที่อยู่กับพ่อกับแม่อยู่แถวปทุมธานี
ค่ะ
ไปก่อเหตุที่ลาดพร้าวก่อน ย้อนมาที่ปทุมที่โรงพยาบาลสนามแล้วก็หนีไประนองนะฮะทีนี้ถ้าย้อนไปตอนที่เขาเคยเกณฑ์ทหาร
ค่ะ
วันนี้ตอนที่ตำรวจเอาตัวจากสภ.ปากน้ำจังหวัดระนองก่อนจะขึ้นฮอมาที่กรุงเทพเนี่ยนายกวินก็พูดถึงชื่อของบุคคลสองคนอยู่
ใช่ค่ะ
บอกเป็นรุ่นพี่เป็นครูฝึกเคยทำอะไรกับเขาเนี่ยนะครับย้อนไปดูเนี่ยนายกวินแสงนินกุลอายุ 23 ปีผู้ต้องหาคดีนี้เป็นอดีตพลทหารสังกัดพันปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์ กรมรบพิเศษที่ 3 ค่ายเอราวัณตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ หรือว่าหน่วยเฉพาะกิจ 90 ชก 90 หรือกองพันปีศาจ เป็นหน่วยทหารปฏิบัติการพิเศษและรักษาพระองค์ขึ้นตรงกับกรมรบพิเศษที่ 3 รักษาพระองค์หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองทัพบกหน่วยภารกิจพิเศษ หน่วยนี้เป็นหน่วยลับนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศพื้นที่ระยะประชิดการต่อต้านก่อการร้ายการปฏิบัติภารกิจโดยตรง หรือว่าการชิงตัวประกันนี่คือภารกิจของหน่วยนี้ ทหารหน่วยนี้ทุกคนต้องฝึกหนัก ภารกิจต่างๆเนี่ยเป็นความลับแม้กระทั่งห้ามนำภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆภายในหน่วยไปแพร่งพรายนี่ก็ไม่ได้ นายกวินเนี่ยเข้าประจำการเป็นพลอาสาหรือว่าทหารเกณฑ์ก่อน โดยการสอบแข่งขันเข้าหน่วยนี้ด้วยนะฮะเมื่อพฤศจิกายน 2560 มีผลการฝึกค่อนข้างดี ถึงขั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับหมวดบรรจุที่กองร้อยที่ 2แล้วหมุนไปอยู่กองร้อยที่ 3อยู่เกือบ2ปีจนปลดประจำการจากทหารเกณฑ์ เมื่อพฤศจิกายนปี 62แต่เจ้าตัวไม่ได้สมัครเป็นทหารต่อนะฮะก็ออกมาเป็นพลเรือน นายกวินเนี่ยนิสัยส่วนตัวเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูงเขาชอบปืน
ค่ะ
นะชอบดูหนังสงครามอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของพลแม่นปืน sniper
อืม
เหมือนที่เจอในรถเขา
ค่ะ
เรื่องนี้นะครับพอนายกวินเนี่ยพาดพิงว่ามีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของรุ่นพี่ หรือว่าครูฝึกนะ อ้างว่าเคยถูกส่งไปบำบัดยาเสพติดถูกกลั่นแกล้งอะไรตรงนั้น
อืม
แล้วตรงจุดโรงพยาบาลสนามเนี่ยที่เป็นโรงพยาบาลด้านการบำบัดยาเสพติดแต่เขาไม่ได้มีผู้ป่วยยาเสพติดอะไรเขาเป็นโรงพยาบาลสนามโควิด -19 เนี่ยตัวเองก็เข้าไป
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปยิงอะไรเขาเสียชีวิตที่นั่นเป็นหนึ่งศพเนี่ย เรื่องนี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก สั่งการให้พลโทภูมิพัฒน์ จันทร์สว่างผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีอดีตทหารเกณฑ์ไปยิงผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามและพนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิต2ศพ แล้วอ้างว่าถูกกดดันจากอดีตผู้บังคับบัญชา โดยข้อมูลเบื้องต้น ในการสอบย้อนประวัติพบว่ามาเป็นพลอาสาทหารเกณฑ์ในช่วงปี 60 ปลดประจำการปี 62 อย่างที่เล่าให้ฟัง ล่าสุดพันโทมงคลปุริสาผู้บังคับกองพันจู่โจมกรมรบพิเศษที่3รักษาพระองค์นะครับ ได้เรียกจ่าสิบเอกยงยุทธสุขเกษมครูฝึกมาสอบถามข้อเท็จจริงหลังมีการเผยแพร่คำสัมภาษณ์ของผู้ต้องหา
ค่ะ
ว่าไม่พอใจที่ถูกครูฝึกทำร้ายตอนอยู่ในค่ายทหารทางครูฝึกยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายร่างกายนะครับปฏิบัติตามกรอบของการฝึกทหารใหม่10 สัปดาห์ อดีตทหารเกณฑ์คนนี้มีผลการฝึกค่อนข้างดีนะแต่ อยู่ได้ไม่นานก็หมุนไปอยู่อีกกองร้อยหนึ่ง ส่วนรุ่นพี่ที่ถูกระบุว่าไปทำร้ายร่างกายเขา ปลดออกไปก่อน1 ปีแล้วเมื่อย้อนดูประวัติอาการป่วยทางจิตพบว่าก่อนการเข้าเป็นพลทหารไม่มีการแจ้งประวัติดังกล่าว แต่แม่เนี่ยเคยให้ข้อมูลช่วงที่เข้ามาประจำการว่าเคยรักษาอาการแล้วก็หายเป็นปกติแล้ว จนกระทั่งปลดประจำการไป ก็เข้ารับการรักษาอาการอีกครั้งหนึ่ง แต่ทางหน่วยทหารต้นสังกัดกำลังรวบรวมรายละเอียดทั้งหมดนะครับจากการสอบครูฝึกเพื่อนรุ่นพี่ เนื่องจากเหตุการณ์ผ่านมา2 ปีแล้วปลดประจำการไปแล้วครูฝึกก็ยืนยันว่าไม่เคยซ้อมไม่เคยทำร้ายร่างกายอะไรเลยนะ เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมต่อไปว่าการฝึกต่างๆเนี่ยคือเขาเป็นหน่วยที่เขาเป็นหน่วยพิเศษ
ใช่ค่ะก็จะต้องฝึกหนักค่ะ
ไม่ได้เหมือนแบบฝึกหน่วยทั่วๆไป
อืม
แล้วคุณจะมาหาว่าฝึกแบบนี้คือการ กลั่นแกล้ง ฝึกหนักอะไรอย่างนี้ มันก็อาจจะไม่ใช่ทางทหารเขาบอกเพราะว่าคุณมาสมัครอยู่ในหน่วยของหน่วยพิเศษที่เขาต้องฝึกแบบเข้มข้น
อืม ค่ะ นะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าแล้วทำไมนายกวินผู้ต้องหาคนนี้
ครับ
ต้องเปลี่ยนชุด ก่อเหตุที่ร้านสะดวกซื้อที่ยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อกับชุดหนึ่ง
อันนี้ชุดนี้ร้านสะดวกซื้อ
แต่พอไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลสนามที่ปทุมธานีเปลี่ยนชุดคือแต่งตัวเป็นทหารคือใส่แจ็คเก็ตทหารลายพรางแล้วใส่หมวกด้วย
ครับ
หลายคนตั้งข้อสังเกตและสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงขั้นต้องเปลี่ยนเสื้อข้างนอกแต่เสื้อยืดข้างในตัวเดิมนะคะ เนี่ยค่ะที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ย คนร้ายใส่แจ็คเก็ตสีดำทับเสื้อยืดอีกทีเสื้อยืดก็สีดำมีลายด้านหน้ากางเกงยีนรองเท้าผ้าใบสีดำ แต่พอไปโรงพยาบาลสนามที่ปทุมธานี มีเสื้อแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งละเป็นเสื้อทหารลายพรางหมวกเบเร่สีแดงกางเกงยีนเหมือนเดิมรองเท้าผ้าใบสีดำเหมือนเดิมมันต่างกันที่เสื้อลายทหารกับหมวกเนี่ยแหละค่ะ หลายคนก็สงสัยนะและตั้งข้อสังเกตนะว่าคุณจะสื่ออะไรมีนัยยะอะไรคุณต้องเปลี่ยนชุดแบบนี้แสดงตัวให้เป็นอดีตทหารหรืออย่างไร
ครับ
นี่นะคะ
นี่นะฮะก็เป็นชุดที่ใช้ไปก่อเหตุนะครับ คือประวัติของนายกวินเนี่ยที่ไปยิงผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต2ศพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ นอกจาก จะเป็นอดีตทหารเกณฑ์แล้วเนี่ยนะฮะเราตรวจสอบไปบนไทม์ไลน์ Facebook ของนายกวินที่เปิดเป็นสาธารณะนะ พบว่ามีความชอบถึงขั้นคลั่งไคล้ในการใช้ปืนและชอบโพสต์เกี่ยวกับอาวุธปืน แล้วก็การฝึกซ้อมอยู่เป็นประจำ ในระหว่างที่ถูกเจ้าหน้าที่ปิดล้อมอยู่ตอนที่ขับรถหนีไปถึงบ้านญาติที่จังหวัดระนองนะครับก็ยังใช้สังคมออนไลน์ส่วนตัวเนี่ยติดตามความเคลื่อนไหวข่าวของตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
มีการโต้ตอบ ผ่าน Facebook กับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีบางคอมเมนต์เนี่ย เข้าไปแชทแล้วก็ไปต่อว่าเขาบอกโอ้โหบ้าหรือเปล่าเนี่ยไปยิงคนตาย นี่นายกวินก็ตอบกลับไปบอกบ้าดินี่ประมาณอย่างนี้มีด้วยนะฮะ มีข้อความที่บอกว่าไม่ได้เมาทำเพราะเครียดล้วนๆอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด บางคอมเมนต์เนี่ยคาดว่าอาจจะเป็นเพื่อนด้วยซ้ำ นะพอรู้ว่านายกวินก่อเหตุเนี่ย ก็ ส่งข้อความไปบอกให้ไปมอบตัวซะบอกมอบตัวเถอะเพื่อนทั้งเกินไปแล้วมันเกินมนุษย์แล้วมอบตัวเถอะคิดถึงพ่อกับแม่บ้าง นี่ฮะ มีช่วงตำรวจไปปิดล้อมลาจานายกวินเนี่ย ยังได้คุยโทรศัพท์กับสื่อที่โทรเข้าไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
โทรเข้าไปกันหลายที่ครับ แล้วก็บอกประมาณว่าคนที่จะมาล้อมเขาเนี่ย
การในบ้านเป็นไงบ้างครับท่าน
ควรเป็นทหารชุดรบพิเศษชุดคอมมานโด
มองภาพมาได้เลยฮะ
หรือว่าจัดหน่วยซิลมาเลยดีกว่า เพราะว่าเอาตำรวจมาเนี่ยมันไม่สมศักดิ์ศรีเขาโอ้โหพูดไปถึงนู่น
อืม
นะ บางคนโทรไปก็อ้างว่า
รถคนร้ายจอดอยู่ที่บ้านชาวบ้าน
กลัวว่าจะถูกทำร้าย
นะครับ
อยากจะมอบตัวแต่ว่ากลัวว่าจะ ถูกทำร้ายอะไรประมาณอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดสุดท้ายเนี่ยก็ยอมมอบตัวจนได้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวของ นายคนนี้นะครับที่ใช้สังคมออนไลน์
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันมีหลายจุดที่มันเป็นจุดที่สำคัญ
รถยนต์จอดอยู่นะฮะขาวๆเห็น
ย้อนกลับไปเลยนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุสลดทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้นักข่าวลงไปนะฮะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่านายกวินผู้ต้องหาคนนี้
บ้านผู้ต้องหา
ไปเปิดห้องโรงแรม
รถยนต์จอดอยู่นะฮะขาวๆเห็นไกลๆนะ
มีเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซื้อเบียร์มาดื่มกันแบบโอ้โหเยอะเลยนะคะ
เป็นเพื่อนผู้ชายนะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะแต่เขาบอกว่าเพื่อนผู้ชายคนนี้ลักษณะคล้ายกับผู้หญิงนะแต่ร่างกายเป็นชายเหมือนใจเป็นหญิงอะไรแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่อนุญาต
ครับ
คุณผู้ชมคะโรงแรมนี้อยู่แถวลาดพร้าวนะคะก็คือในซอยลาดพร้าว25ค่ะ
ครับ
ซึ่งหน้าปากซอยก็คือร้านสะดวกซื้อที่มันเกิดเรื่องอะค่ะ นี่ค่ะคือไปเปิดโรงแรมก่อน คือโรงแรมนี้ก็เปิดตลอด24ชั่วโมงนะคะ มีทั้งหมด4ชั้น250ห้อง แต่โควิดเปิดแค่ชั้นเดียวพอคือชั้นแรก มี60ห้องนี่ค่ะ พนักงานโรงแรมเปิดห้องพัก147ให้ทีมข่าวของเราดูค่ะ เป็นการเนี้ย ไปดูสภาพห้องนะคะ ก็มีห้องน้ำอยู่ติดประตูทางเข้ามีโต๊ะนั่งกินข้าว เตียงนอนทีวีเข้าไปดูแบบนี้ค่ะ
ครับ
นักข่าวของเราบอกว่าโอ้โหคุณผู้ชมดูภาพ ขวดเบียร์เปิดดื่มไปแล้ว12ขวดและดื่มหมดแล้วทุกขวด กลิ่นบุหรี่เนี่ยคลุ้งห้องเลยนะคะ ฝาเบียร์เกลื่อนพื้นเลยนะคะ ก้นบุหรี่อีกเต็มเลย มีถั่วอีก6ซองเปิดกินเป็นกับแกล้มวางอยู่บนโต๊ะอะค่ะ มีจานมีถ้วยมีช้อน มีกล่องสายชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือทิ้งเอาไว้ในห้อง มีหน้ากากอนามัยอยู่1ชิ้นนะคะ นักข่าวก็ได้คุยกับพนักงานโรงแรมม่านรูดแห่งนี้นะคะขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่านางอ้อย เธอบอกว่าพนักงานเนี่ยจะมีแบ่งกันเป็นช่วงเวลาทำงานนะเป็น3กะนะคะ
ครับ
เช้าเย็นดึกเมื่อคืนนี้นางอ้อยบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะตอนที่นายกวินผู้ต้องหามาเปิดห้องแต่พนักงานเขาก็คุยกันว่านายกวินผู้ก่อเหตุมากับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งแต่เหมือนกับที่กายเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงเพราะลักษณะตุ้งติ้งหน่อยอะค่ะ
ครับ
อันนี้พนักงานโรงแรมบอกเอง ขับรถกระบะยี่ห้อ Isuzu D-Max สีขาว4ประตูทะเบียน3ทพ.ขไข่6233กรุงเทพก็คือรถคันที่ก่อเหตุนี่แหละที่ขับไปนู่นไปบ้านย่าที่ระนองอะนะคะก็เนี่ยตอนมาเปิดโรงแรมก็ใช้รถคันเดียวกันคันนี้ มาถึงโรงแรม 4:10 น.เปิดห้องพัก450บาทหมายเลขห้องก็คือ147คือห้องที่เปิดให้นักข่าวของเราเข้าไปดูนี่แหละ
ครับ
พนักงานบอกว่าตอนช่วงเวลานั้นก็เปิดห้องพักตามปกติไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่านายกวินหรือเพื่อนนายกวินมีอาวุธติดตัวอะไรมาด้วยไหม ก็เหมือนกับว่าพนักงานเขาให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกค้า นายกวินก็สั่งอาหารต้มยำผัดนั่นผัดนี่พนักงานเสิร์ฟก็ไปเสิร์ฟไปถึงห้อง ก็เนี่ยค่ะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งเหล้าทั้งเบียร์เนี่ยโรงแรมบอกว่าไม่มีขายนะ พอไม่มีขาย นายกวินผู้ก่อเหตุเลยต้องไปซื้อร้านสะดวกซื้อไงคะนี่ไงคะเรื่องราวมันเชื่อมโยงกันแบบนี้
อ๋อ
โรงแรมม่านรูดอยู่ในซอยลาดพร้าว 25โรงแรมไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายก็ต้องไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยลาดพร้าว25ก็คือจุดที่เกิดเหตุไปยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ครับ
พนักงานโรงแรมบอกว่าไม่รู้ว่าออกไปตอนกี่โมง กลับเข้ามาแล้วเช็คเอาท์ตี 4แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้กลับเข้ามาอีกเลย จนรุ่งเช้าก็คือเช้าวันนี้ ถึงมารู้ข่าว ว่าคนที่มาเปิดห้องพักห้องนี้ห้อง147เนี่ยไปยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อที่หน้าปากซอยจนเสียชีวิตพนักงานบอกตกใจมากเลย ไม่คิดเลยว่าโอ้โหดื่มเหล้าดื่มเบียร์ขนาดนี้เราไปก่อเหตุแบบนี้ คือตอนที่ไปเปิดห้องเนี่ยค่ะ ก็เขาบอกว่าไม่ได้มีใครเมาทุกคนก็พูดจาปกติไม่เอะอะโวยวายทั้งตัวนายกวินและเพื่อนผู้ชายที่ไปด้วยกันนะ ทางโรงแรมบอกว่าคือโรงแรมพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเต็มที่นะคะ
ครับ
ถ้าตำรวจอยากได้ข้อมูลอะไรอยากได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหรืออะไรเนี่ยโรงแรมเขายินดีค่ะ
เห็นมาสั่งอาหารที่นี่ แล้วเขาก็ไม่ได้มีอะไรนะเพราะว่าเขาอยู่ในห้องเขาอาจจะออกไปซื้อข้างนอก
เอากระบะสีขาวคันเดียวกันกับที่อยู่ในข่าวเลยใช่ไหม
ใช่คันเดียวกันแหละ
คันเดียวกันเลย
ใช่
ตอนมาพนักงานได้บอกไหมว่าเห็นปืนเห็นอะไรมาด้วย
ไม่อันนี้เราไม่สามารถที่จะไป เพราะว่าเรารับในฐานะเป็นลูกค้าเราจะไปรู้ทุกอย่างไม่ได้เราก็คือ
คือไม่ได้ค้นไม่ได้เห็นรถไม่ได้อะไรคือเรารับเสร็จก็เปิดห้องไป
ไม่ได้อะไร ใช่ใช่
แสดงว่าไม่ได้สังเกตเห็นอาวุธปืน
ไม่ได้สังเกต
เพราะฉะนั้นถ้าต่อจิ๊กซอไปเนี่ยก็เหมือนที่พ่อกับแม่ของผู้ต้องหาที่บอกกับเรานะฮะ
ค่ะ
ก็คงทะเลาะกับพ่อมา
อืม
แล้วก็ชวนเพื่อนมาหาที่กินเบียร์
อืม
ไม่รู้จะไปกินที่ไหนก็เลยเปิดโรงแรมม่านรูดกินเบียร์ สุดท้ายโรงแรมเขาไม่มีขาย ไปซื้อเซเว่นทำของเขาตกแตกเพราะฉะนั้นคนที่จะให้ข้อมูลได้อีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่อยู่กับผู้ต้องหาในห้องในโรงแรมม่านรูดห้องนั้น
ถูกต้อง
ที่ไปกินเบียร์ด้วยกัน
โอ้โหอันนี้คีย์แมนสำคัญเลย
นะครับ ถูกต้องตำรวจเนี่ยตามเจอตัวตั้งแต่ตอนเช้าที่ไปเปิดห้องแล้วล่ะเพื่อตามหานายกวินเนี่ยนี่เรียกตัวมาให้ข้อมูลอีกรอบนะครับล่าสุดเพิ่งมาเนี่ยครับที่สน.พหลโยธินครับท่าน
ค่ะ
ที่อุรานใช่ไหมคะ
ผู้ชมครับ
วันนั้นที่ไปดื่มกับเขาเขาชวนไปใช่ไหม
ชื่อนายอุรานนะ เขายืนยันว่าเขาก็เป็นผู้ชายปกติธรรมดานี่แหละแค่ไปเปิดห้องกินเบียร์กับเพื่อน
อืม
ไม่รู้จะไปเปิดที่ไหน
ไม่ได้เป็นตุ้งติ้งหรือตัวเป็นชายใจเป็นหญิงอะไรแบบนี้ไม่ใช่
หาที่กินเบียร์ ก็เปิดโรงแรมม่านรูดกินประมาณอย่างนั้นนี่ฮะ นายอุรานนะครับตำรวจสน.พหลโยธินเชิญตัวมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ หลังจากที่นายกวินที่อยู่ด้วยกันเนี่ยออกไปยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิต
วัน
แล้วก็ต่อไปยิงคนป่วยโควิด
ที่อุรานใช่ไหมคะ
-19 เสียชีวิตอีก
วันนั้นที่ไปดื่มกับเขาเขาชวนไปใช่ไหม
นายอุรานบอกว่าเขาเข้าไปดื่มเบียร์กับนายกวินในห้องที่โรงแรมม่านรูดแห่งนั้นจริงนะ กินกันไป13ขวด จนกระทั่งตัวเขาเนี่ยหลับไป แล้วเขาสะดุ้งตื่นตอนตี 4ตื่นเพราะตำรวจมาปลุก ถึงรู้ว่าเอ้า กวินที่กินเบียร์อยู่ด้วยกันน่ะ ออกไปยิงคนตายเหรอเนี่ย นี่ฮะแล้วกวินก็หนีไปนี่ครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะเขาพูดอะไรไว้เล็กน้อยนะครับช่วงที่เจอกับสื่อมวลชน
อ๋อ โอเคอันนี้คือเป็นญาติหรือเป็นอะไรยังไงพี่ วันที่อุรานใช่ไหมคะ วันนั้นที่ไปดื่มกับเขาเขาชวนไปใช่ไหม เขาบอกว่าเครียดไหมพี่ตอนนั้น
เดี๋ยวที่เหลือตำรวจคงจะขยายผลกันต่อไปเรื่องมูลเหตุนะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะขอสรุปเส้นทางที่นายกวินผู้ต้องหาใช้หลบหนีกันหน่อยนะคะก็ถ้าเกิดจะนับย้อนไปตั้งแต่ตี 3ที่นายกวินเนี่ยก่อเหตุยิงที่โรงพยาบาลสนามที่ปทุมธานีแล้วก็มีผู้ป่วยโควิด -19 เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ นายกวินขับรถกระบะ Isuzu D-Max สีขาว4ประตู3ทองผู้เท่าขอไข่6233กรุงเทพจากปทุมธานีไปตามทางหลวงหมายเลข4ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ผ่านสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีพอเข้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 6:20 น.ได้ค่ะ ตรงนี้มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนายกวินผู้ต้องหาแวะปั๊มเติมน้ำมัน
ครับ
อำเภอคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไม่ยอมจ่ายเงิน
เหรอฮะ
แล้วเอาปืนขู่เด็กปั๊มอีกนะคะเดี๋ยวจะมาขยายความตรงนี้เพิ่มเติมนะคะขอสั้นๆไว้ตรงนี้ก่อนเล่าเรื่องของเส้นทางหลบหนีก่อน หลบหนีไปต่อค่ะมุ่งหน้าไปชุมพรเลี้ยวขวาแยกปฐมพรผ่านด่านความมั่นคงด้วยนะคะในพื้นที่ตำบลเขาชัยราชอำเภอปะทิวแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพตรงนั้นเอาไว้ได้
ครับ
9:30 น.ขับรถเข้าพื้นที่ตำบลบางแก้วอำเภอละอุ่นมุ่งหน้าอำเภอเมืองระนองตำรวจทางหลวงพยายามจะสกัดจับนะคะตามถนนเส้นเพชรเกษมนะคะคนร้ายเลี้ยวขวาผ่านสามแยกหินช้างมุ่งหน้าบ้านหินช้างหมู่3ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองก็คือบ้านของคุณย่า แวะข่มขู่เอาบุหรี่กับเบียร์ที่แม่ค้าร้านขายของชำปากทางเข้าหมู่บ้านอีกอันนี้อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
อื้อหือ
ดูสิคะระหว่างทางเนี่ยระหว่างทางหนีมีอีก2เรื่องที่มันเพิ่มขึ้นมา แล้วขับรถไปบ้านย่า
ครับ
ถึงบ้านย่า 11 โมง รวมระยะทางจากปทุมธานีถึงระนองบ้านย่าเนี่ยนะคะ640 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทาง11 ชั่วโมงค่ะ
ระหว่างทางก็แวะก่อเหตุไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
นะท่านผู้ชมครับตอนที่แวะก่อเหตุตามจุดต่างๆเนี่ยอย่างที่คลองวานประจวบคีรีขันธ์เนี่ยสภ.คลองวานก็ได้รับแจ้งเหตุนะครับได้รับแจ้งเหตุจี้ชิงทรัพย์ที่ปั๊มน้ำมันปั๊มซัดโก้อยู่ริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ที่ตำบลคลองวานห่างสภ.เนี่ยแค่3 กิโล
ค่ะ
นี่ฮะพนักงานของร้านนะครับ พนักงานปั๊มน้ำมันเนี่ยบอกว่ากำลังทำงานกันอยู่เลยมีรถกระบะ อีซูซุดีแม็กซ์สีขาวเนี่ยวิ่งมาที่หัวจ่ายคนขับสวมเสื้อลายพรางทหารสีเขียวแต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้กันว่าเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุมาแล้วหนีมานะครับเปิดกระจกรถบอกเติมน้ำมันเต็มถัง
อืม
อ้าวพนักงานเขาก็เติมให้ตามปกติเติมเต็มถัง
ค่ะ
พอน้ำมันใกล้เต็มถัง คนขับรถบอกพอพอพอแล้วนะก็มันก็ขึ้น 1,800 บาทก็จะเดินไปเก็บเงิน ระหว่างนั้นคนร้ายทำท่าเหมือนกับก้มหาของในรถ แล้วกลายเป็นว่าหยิบปืนขึ้นมาฮะ
ค่ะ
หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ขู่ไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมันแล้วบอกว่านี่เพิ่งก่อเหตุยิงคนตายที่กรุงเทพมานะ แล้วยังท้าทายบอกให้ไปแจ้งตำรวจเลยนี่ฮะพนักงานบอกโหเจอปืนเข้าไปทำยังไงครับก็หนีสิครับตอนนั้นต้องวิ่งหนีกันแตกกระเจิงเลยครับ
บอกว่าสั่งน้ำมันเต็มถังเลยครับอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเติมพอเหมือนแบบ มันใกล้จะถึง1,800แล้วเขาก็สั่งให้หยุด ก็เลยแค่1,800พี่เขาก็หยิบน้ำหยิบอะไรไปแล้วเขาก็ ไปเก็บตังค์เขาก็เหมือนแบบคนอ่ะแล้วก็คิดดูพี่เขาว่าผมหนีคดีมาฆ่าคนตายเลยนะคะ
อืม
ตื่นเต้นตื่นตกใจค่ะเพราะหนูยืนตรงนี้คนอื่นเขาไปหมดแล้วหนูไปไม่ได้ไปไหนเลย
ตก เพราะคนอื่นคือเด็กปั๊มคนอื่นวิ่งหนีกันหมดแล้ว
เพราะพี่คนนึงเขาถือกระเป๋าตังค์ด้วยไงคะเขาก็เลยหนีแล้วหนูคือแบบตกด้วยความตกใจก็เลยแบบตื่นเต้นยืน
ทำอะไรไม่ถูกยืนช็อกเลย
ทำอะไร ยืนช็อก
อืม
แล้วนายกวินก็ขับรถหนีไปนู่นนะฮะน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับพนักงานเขาก็แจ้งตำรวจกันซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยปั๊มน้ำมันเขาแจ้งความนะครับตำรวจเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ออกหมายจับนายกวินข้อหาชิงทรัพย์นะฮะแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนอะไรพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้มีข้อหาด้วยนะครับ
ค่ะ
มีคดีตรงนี้ด้วย
นี่ไงคะอย่างที่บอกว่าต้องใช้เวลากับเรื่องนี้จริงๆเพราะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายจุดจริงๆเนี่ยระหว่างทางที่หลบหนีจากปทุมธานีไปบ้านคุณย่าที่ระนองมี 2เรื่องเรื่องหนึ่งคุณภาคภูมิเล่าไปที่ปั๊มน้ำมันส่วนอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่ไปขู่เอาบุหรี่เอาเบียร์ค่ะจากแม่ค้าที่ร้านที่อยู่หน้าปากซอยหมู่บ้านนะคะคือแม่ค้าเขาโพสต์เอาไว้นะ
โอ้นี่โพสต์เลยเหรอ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าโดนแล้วมาร้านขอเบียร์ขอบุหรี่ไม่ให้เอาปืนขู่จะเอาอะไรเอาไปเลยถ้าไม่ให้คงโดนยิงตาย แม่ค้าโพสต์เอาไว้แบบนี้
ครับ
แล้วก็โพสต์ต่ออีกว่าเครื่องบินมารับนายไปละขอบคุณที่ไม่ทำอะไรเจ้ ขอบคุณที่นายยังคิดได้ว่านายทำมา2 คนแล้ว ค่าบุหรี่กับค่าเบียร์เจ้ยกให้นะ นี่นะคะทีมข่าวก็เลยสอบถามจากแม่ค้าคนนี้นะคะ นางสาวมณีรัตน์ชูโลหะเป็นเจ้าของโพสต์เป็นแม่ค้าร้านขายของชำหน้าปากซอยบ้านหินช้างอะค่ะก่อนจะถึงบ้านคุณย่าของผู้ต้องหา
ครับ
เธอบอกว่าเมื่อช่วงสายคนร้ายจอดรถกระบะเดินลงมาขอบุหรี่กับเบียร์
น้องหน่อย
แล้วบอกว่าถ้าพี่ไม่ให้ผม ผมไม่อยากทำอะไรพี่นะแล้วโชว์ปืนเลยค่ะปืนเหน็บเอวอยู่ 2กระบอก
น้องพึ่งมณีรัตน์นามสกุล ชูโลหะนะแม่ค้าขายของชำตรงนี้เขาเรียก
เธอเลยบอกว่าอยากได้อะไรก็เอาไปเลย หยิบบุหรี่ให้ไปซองหนึ่งส่วนเบียร์เนี่ยไม่รู้ว่าคนร้ายหยิบไปกี่ขวดตอนนั้นเธอกลัวมากไม่กล้าแม้กระทั่งจะดูด้วยซ้ำว่าหยิบเบียร์ไปกี่ขวด
ทางเข้าหินช้าง
มันจอดรถพักนึงแล้ว เขาไม่ได้ว่าจอดปุ๊บเขาจะลงจากรถเลยนะเขาก็อยู่ในรถพักนึงอะแล้วพอพี่เดินถึงเก๊เขาก็เดินลงมาเขาก็ตะโกนพี่บุหรี่ซองนึง พอหยิบบุหรี่ซองนึงพี่ก็เลยหยิบให้แต่พี่นั่งนะตอนนั้นนะก็นั่งพอเสร็จแล้วก็ แดงซองนึงครับอะไรเงี้ยพี่ก็ให้พอว่าพี่ส่งให้พี่ก็บอกเขาว่า65 บาทแล้วเขาก็บอกว่า ผมไม่มีตังค์ผมขอนะ แล้วพี่ก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วเสร็จแล้วพี่ก็จะดึงบุหรี่กลับไงแล้วเขาก็พี่ก็เลยดึงบุหรี่กลับเสร็จแล้วก็คือของซื้อของขายเนาะพี่มันก็เขาก็เลยบอกว่า ผมมาหนีคดีมาผมยิงคนตายมา2 คนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ยังไม่ได้เอะใจจะเชื่อหรอกเพราะว่าเราก็เห็นข่าวกันแล้วเราก็ไม่คิดไงว่าจะเจออะไรเงี้ยพี่ก็เลยมองหน้าเขาแล้วเขาก็บอกเนี่ยผมหนีคดีมานะพี่อะไรอย่างเงี้ย ผมหนีคดีมาแล้วเขาก็เปิดเสื้อเพราะว่า เอวเหน็บปืนอย่างเงี้ยเขาก็เปิดเสื้อเขาบอกผมมันไม่อยากทำพี่แล้วผมขอนะพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยส่งให้ส่งบุหรี่ให้ซองนึงเขาก็พูดดีเขาไม่ได้แบบว่ามามึงกูสู่เราอย่างเงี้ยไม่มี พอสักพักเขาก็บอกชื่อนามสกุลเขาบอกเขาจะไป เยี่ยมย่าไมเขาจะไปมอบตัวบ้านย่าไมพอเขาเดินออกมาสักไม่ถึงเนี่ยมาประมาณขอบร้านเนี่ยเขาน่าจะเหลือบไปเห็นตู้ เบียร์เขาบอกพี่ผมขอเบียร์นะพี่ก็เลยหันมาบอกเขาว่าจะหยิบอะไรก็หยิบไปเลยจะเอาเท่าไหร่ก็เอา
นี่ไงจริงๆแล้วตรงนี้อีกคดีหนึ่งเลยนะ
ครับ แต่คุณพี่ร้านนี้บอกเอาไม่เป็นไร
เอาไม่เอาเรื่อง
ถือว่าขอกันกิน
ค่ะ
นะโชคดีที่ไม่มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นมากกว่านี้ตรงร้านนี้ จากร้านนี้ก็เข้าไปที่บ้านย่า
ใช่ค่ะ
นะที่ว่าไปซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นนะแล้วเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของย่าของนายกวินผู้ต้องหานะครับ คุณย่านี่เป็น ผู้ป่วยติดเตียงอายุ90แล้วนะคุณย่าพูดไม่ไหวแล้วนะครับพูดไม่ได้แล้วก็นอนติดเตียงอยู่นะครับ
ค่ะ
เป็นย่าที่เลี้ยงนายกวินตั้งแต่ยังเล็กด้วยครับแล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องคอยดูแลคุณย่าอยู่คนหนึ่ง นะลูกพี่ลูกน้องคนนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยตอน 9:30 นายกวินขับรถกระบะมาจอดที่บ้านมาถึงยิงปืนนัดหนึ่งก่อนเลยนะไล่ให้ออกจากบ้านบอกว่าไปก่อคดีมา ลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ในบ้านก็กลัวก็วิ่งออกมาไปหลบอยู่ที่สวนยางพาราห่างจากบ้านสัก10 เมตรแล้วตำรวจก็มาปิดล้อมบ้านเอาไว้แต่คุณย่าวัย90ยังนอนอยู่ข้างใน
สถานการณ์ในบ้านเป็นไงบ้าง ท่านมองภาพไปได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียง ตำรวจก็เกลี้ยกล่อมอยู่นาน นายกวินก็ยิงปืนออกมาทางหน้าต่าง
รถคนร้ายจอดอยู่ที่บ้านชาวบ้าน
จนกระจกเนี่ยแตก ไม่ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามานะครับ
นะครับ
ลูกพี่ลูกน้องของนายกวินบอกว่าคาดว่านายกวินเนี่ยคงตั้งใจมาหาย่า เพราะว่าย่าเนี่ยเลี้ยงนายกวินตั้งแต่ยังเล็กนายกวินก็เลยรักย่ามาก
นี้ลงไปที่บ้าน
แล้วปีนี้เนี่ยก็เพิ่งมาหาย่าด้วยตอนนี้ย่าเนี่ยป่วยมะเร็งนะเป็นมะเร็งสมองก็เลยนอนติดเตียงอยู่ที่บ้าน
รถยนต์จอดอยู่นะ ขาวๆไกลๆนะฮะ
คิดว่านายกวินเนี่ย คงจะมาปรับทุกข์กับย่าด้วยนะครับเพราะว่าเขาเชื่อฟังย่ามากแต่ตอนนี้ย่าพูดไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้นักข่าวลงไปนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ยินอะไรด้วยไม่ได้รับรู้อะไรเลยนะครับนายกวินมาถึงก็เลยเอาแต่ร้องไห้นะคือตอนนั้นย่าเองก็ร้องไห้เหมือนกันเหมือนกับ
ไม่ครับไม่ใช่ของผมครับไม่ใช่โดนผมครับ
คือย่าอาจจะรับรู้อะไรบางอย่างด้วยสัมผัสสัญชาตญาณอะไรหรือเปล่าว่านายกวินมาแล้วมาพูดมาปรับทุกข์มาอะไรยังไงเนี่ยฮะเหมือน
อืม
หลังจากนั้นยิง
กับหนีอะไรมานะ
ให้ญาติขึ้น
ค่ะ
ครับ
มานะครับ
คือตอนนี้เนี่ยแม้ว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายแล้ว
หลังจากนั้นก็ ยิงปืนขึ้นมาอีก2 นัดนะครับ
เราย้อนกลับไปคุยกับลูกพี่ลูกน้องของนายกวินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเธอบอกว่า
เมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมายิงขึ้นมาทีละนัดนะ
ยังตกใจอยู่นะนี่ย่าเองก็เพิ่งหลับ
อืม
ก็มาเฝ้าตั้งแต่
ก่อนที่นายกวินจะมาที่บ้านเนี่ยก็ผ่านร้านค้าแล้วก็เหมือนที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะไปเอาบุหรี่เอาเบียร์อะไรเขานะ
10 โมง ก็เจ้าตัวเดินเข้ามามอบตัว
ไปเติมน้ำมันไม่จ่ายเงินเขาอะไรแบบเนี้ย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ในบ้านฮะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ คือน้องมาถึงตอนเช้าแล้วก็มาถึงก็มาไล่เราให้ออกไป แล้วก็ยิงปืนให้เราบอกออกไปบอกเขาหนีมาเขาพูดแค่นี้ หลังจากนั้นเราไม่รู้เรื่องเลย สักพักเราไปแอบอยู่ในฝั่งนู้นนะบนถนนแล้วตำรวจมาเราถึงได้ขึ้นมาจากในป่าถึงได้รู้ว่าอ๋อน้องไปก่อคดีมาจริง
ปกติเขามาที่นี่บ่อยไหมฮะ
ก็ย่าเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ เขาก็น่าจะมาหาย่าแหละเขารักย่าเขามาก
แล้วคุณย่าเองก็รับรู้
รับรู้แกก็ร้องแกก็ช็อกไงเราก็บอกให้เงียบ เขาก็ช็อกมากเราก็พยายามแบบให้เขาสงบสติอารมณ์ก็ไม่มีตังติดตัวไงตั้งแต่กรุงเทพมาก็ไม่มี
ก็เลยไปแวะตรงนั้น
แวะเพื่อเอาบุหรี่กับเบียร์
เสร็จเขาบอกว่าไงนะ ก็คือเขาไม่อยากฆ่าใครแล้วเหรอ
เขาฆ่ามาแล้ว2 ศพเพราะบุหรี่มาแล้วเจ้าของร้านจะกระชากกลับแล้วมันก็ฟังหลังเขาก็ให้เลยมันเปิดให้รู้ว่ามันไม่อยากฆ่าเขาเจ้าของร้านค้าพูดอย่างนี้
คุณผู้ชมคะมีนักอาชญาวิทยาอาจารย์กฤษณพงศ์อะค่ะวิเคราะห์พฤติกรรมของคนร้ายนะคะบอกว่าคนร้ายน่าจะมีปมในใจหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาทางจิตหรือปัญหาทางเรื่องของบุคลิกภาพ
คือเชื่อว่าเขา
อาจารย์บอกว่าดูคลิปที่ไปยิงในโรงพยาบาลสนามที่ปทุมธานีอะค่ะยิงผู้ป่วยโควิด
ครับ
-19 เนี่ยค่ะ แล้วก็ลักษณะการแต่งตัวที่แตกต่างกันไปยิงที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยใส่เสื้อลายพรางด้วยเนี่ยนะอาจารย์บอกว่าอันนี้มันสำคัญนะมันแสดงให้เห็นว่าคนร้ายเนี่ยต้องการส่งสัญญาณหรือสื่อสารอะไรบางอย่างกับสังคมเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวที่เปลี่ยนชุดมาเป็นเสื้อลายพรางทหาร พอจับตัวได้เนี่ยอาจารย์บอกว่า ต้องถามรายละเอียดผู้ต้องหาให้ชัดนะบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องสอบให้ชัดจะได้แก้ปัญหาระยะยาวจะได้ป้องกันการลอกเลียนแบบเพราะกลัวว่าถ้าอีกหน่อยเนี่ยคนไม่มีทางออกแล้วจะตัดสินใจก่อเหตุรุนแรงแบบนี้อีก
คือเชื่อว่าเขา
อาจารย์บอกว่าเชื่อว่าคนร้ายตั้งใจมอบตัวอยู่แล้วแหละ ขับรถไปบ้านญาติ ยอมคุยกับสื่อมวลชนเหมือนกับว่า เขาต้องการความมั่นใจ
ครับ
ว่าเขาจะไม่ถูกใช้ความรุนแรงจากเจ้าหน้าที่คือเขาใช้ญาติใช้สื่อมวลชนเป็นเกราะกำบังให้เขา
การที่เขาเนี่ยยอมที่พูดคุยกับสื่อ ก็เพราะเขาน่าจะเชื่อว่า รูปแบบวิธีการเหล่านี้แหละ จะเป็น กลไกในการ ปกป้องเขาระดับหนึ่ง ไม่ให้เขาถูกกระทำโดยการเนี่ยทำร้ายร่างกายหรือถูกซ้อมถูกอะไรก็ตามทำไมคนคนนี้ถึงตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านญาติหรือกลับไปอยู่ สถานที่ที่คิดว่าคนอื่นก็รู้อยู่ว่าจะกลับไปไหนก็เนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าสุดท้ายก็อาจจะคิดว่า เขาน่าจะมอบตัว มากกว่าการที่เขาจะตัดสินใจโดยการที่ไม่มอบตัวพูดง่ายๆจะต่อสู้จนตัวตาย คิดว่า โดยลึกๆเชื่อว่าถ้าเกิดเขากลับไปอยู่ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่เขารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเขาจึงกลับไปสถานที่ตรงนั้นนะครับลักษณะการก่อเหตุเนี่ย เขาทำเนี่ยเหมือนเขาต้องการจะสื่อสารกับทางสังคมกับประชาชนว่าเขาต้องการเรียกร้องอะไรบางอย่าง เช่น หลังจากก่อเหตุยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อแล้วเนี่ย เขาไปก่อเหตุต่อโดยการไปใส่เสื้อลายพรางคล้ายแบบทหารเนี่ย แล้วปรากฏมีการตรวจสอบพบว่าเป็นอดีตข้าราชการทหารเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนเนี่ยจริง ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าทำไมเขาจะต้องไปเอาเสื้อมาคลุมใส่และใส่หมวก ถูกไหมครับทำไมเขาถึงไม่ไปก่อเหตุต่อเนื่องทั้งที่เป็นชุดพลเรือนตัวนี้ผมว่าน่าจะต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไรโลกความเป็นจริงในสังคมไทยต้องยอมรับอย่างนี้นะครับ เราต้องยอมรับในเรื่องของความแตกต่างด้านชนชาติ
อืม
ก็
ค่ะ
เป็นเรื่องของคดีสะเทือนขวัญที่บางเรื่องมันก็ต้องเอาไปถอดบทเรียนกันนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ครับ